ร่วมสวดมนต์สั้นพร้อมกันค่ะ อรหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ
เรียนท่านว่าที่นี่ เป็นดินแดนแห่งความสุขครับ ผมเชื่อว่างานทุกงานของที่นี่ไม่ว่าจะเป็นโมเดลอะไร นะเรามีหลักคิดอยู่อย่างหนึ่งว่า ความสุขคือสารตั้งต้นของความสำเร็จ เพราะนั้นกิจกรรมของเราก็เน้นที่การให้บุคลากรทุกคนได้มีความสุข แล้วหลังจากนั้น ประสิทธิผลและประสิทธิภาพของงาน จะตามมาเองครับ
ลำดับต่อไปดิฉันจะขอเรียนเชิญทุกท่านได้รับชมวิดีทัศน์นะคะนำเสนอผลการดำเนินงานของ
และก็มีนักเรียนที่ มีที่เรียนแล้ว ส่วนหนึ่ง 41 คนนั้นว่า มันเกิดจากอะไรนะครับพอเราลงไปดูข้อมูลเชิงลึกนั้นจะปรากฏว่า นักเรียน 31 คนนั้นจบม.3 แล้วนะครับจบม.3 ไปแล้วแต่ข้อมูลรายชื่อยังอยู่กับเรา
ถึงม.3 นะครับ เพราะเราก็ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอน ในเรื่องของอาชีวะให้นักเรียนมีทางเลือกนะครับ
และในปีการศึกษา 2565 ในเทอมที่จะเปิดเทอมนี้นะครับ เราได้ร่วมมือในการจัดการเรียนการสอนร่วมกันกับโรงเรียนบ้านบึงบาดาลราชบำรุง โรงเรียนบ้านเหล่าภูพานวิทยา แล้วก็โรงเรียนบ้านเหล่าภูพานวิทยา มีความเชื่อและก็ไว้วางใจว่าเมื่อลูกหลานเข้ามาเรียนที่โรงเรียน แห่งใหม่แล้วนะครับ เสียงที่ตามมาก็คือเสียงหนึ่งเขาบอกว่าโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนหลักต้องเป็นโรงเรียนที่มีความพร้อม
กับการสรุปทั้งในส่วน VTR นะครับเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาลนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ตลอดถึงการนำเสนอของท่านรองและก็ผู้แทนจากโรงเรียนผู้บริหารโรงเรียน กับการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ ผมคิดว่าหลังจากนี้ก็คงจะนำเรียน โดยเบื้องต้น ว่า วัตถุประสงค์ในการลงมาตรวจราชการในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์อย่างไรบ้าง และประเด็นที่สองก็คงจะซักถาม ในส่วนรายละเอียดที่อยากจะขอข้อมูลเพิ่มเติมหรือจะขอแลกเปลี่ยนเรียนรู้ จากพี่น้องชาวกาฬสินธุ์เขต3กับนโยบายสำคัญสำคัญ
เวลาที่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเนี่ยเขาสั่งการเนี่ย เขาจะสั่งการเป็นระยะ ตามความหนักเบาของสถานการณ์การระบาด ในจังหวัดกาฬสินธุ์
ให้ดีที่สุดแต่ด้วยคำว่าคณะองค์คณะกรรมการนะครับเนาะเราก็เป็น1 ใน 15นั่นเองทั้งที่98%เป็นเรื่องราวของสพฐทั้งหมดนะครับ เพราะการขับเคลื่อนงานแต่ละอย่าง ก็ต้องอาศัยมติที่ประชุม
ที่การศึกษานะครับ ดีเช่นนี้เหมือนกับ วันนี้อีกครั้งนะครับในส่วนของการจะมาขับเคลื่อนงานวันนี้ผมขอจบในการตรวจราชการเพียงเท่านี้ขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ